สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับมันกัลยาครับผมซึ่งหน้าตาหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงจะน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปดูนะครับนี่ด้านหลังของผมคือมันกัลยาที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังดิบอยู่นี่ครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับมันกัลยาที่พร้อมเอาไปทอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันครับผม เราก็เตรียมน้ำมันตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ วันนี้เรามีเชฟพิมพ์ <laughs> เป็นผู้สาธิตให้เราดูนะครับวิธีการทอด ต้อง ไฟต้องยังไงครับ
ไฟต้องแรงค่ะ แรงมากๆถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้น้ำมันเดือด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไปนิดนึงค่ะ
ใส่น้ำเปล่าด้วยนะครับ เราใส่น้ำเปล่าเพื่ออะไรครับ
ใส่เพื่อเวลาเราทอดอ่ะมันมันจะได้ฟูขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้น้ำมันที่เดือดนะครับ ก็เริ่มสงบลองทอดลงไปครับ ว่าน้ำมันร้อนได้ยัง
อ๋อเริ่มมาแล้ว ได้ละได้ละ อ่ะอันนี้คือได้แล้ว อันนี้คือน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วนะคะ เวลาเราเทสเมื่อกี้เนาะใส่ไปแผ่นหนึ่งพอมันฟูแบบแบบตัวอย่างเมื่อกี้จะลองอีกรอบนึงไหมคะ
อ่ะลองดู
ลองให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะใส่หนึ่งแผ่น ค่ะ แล้วก็ สังเกตดูนะคะ มันจะฟูให้เอาทัพพีกดกดไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำมันเนี่ยโดนตัวมันกัลยาอย่างทั่วถึง ขาวๆแบบนี้ตักออกเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เหลือง เพราะว่าถ้าเหลืองปุ๊บนี่คือไหม้ค่ะ
โอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับ
ตอนนี้จากน้ำมันร้อนเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ลงมือทอด ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก เห็นไหมคะ ความเป็นมันก็จะฟูฟ่องออกมาแบบนี้ขาวๆแบบนี้ตักออกเลยนะคะ ต้องรีบตักนะคะ อย่าให้เหลืองนะคะ ถ้าเหลืองคือไหม้ค่ะทานไม่ได้
ไม่
เพราะว่ามันขม
ถ้าเหลืองๆมันจะไหม้นะครับ
ค่ะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยขม เพราะว่ามันกัลยาเราต้องทอดให้เป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือโอเค อันนี้ทอดแบบนี้คือผ่าน กดแบบนี้นะคะ ใช้ทัพพีกดไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียว ไฟต้องรักษาความร้อนของไฟด้วยนะคะ อย่าเบาหรือว่าแรงเกินไป อันนี้คือแค่นี้คือพอดีแล้ว
หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาพักน้ำมันโดยใช้กระดาษซับน้ำมันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วเนี่ยยังไอตัวมันเนี่ยยังมีน้ำมันเกาะที่แผ่นอยู่นะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับมันฝรั่งสดที่ทอดนะครับ รสชาติก็จะไม่เหมือนกัน อันเนี้ยมันกัลยาจะมีผิวขาวนะครับ แล้วก็รสชาติจะมันแล้วก็กลมกล่อมกว่ามันฝรั่งทอดสดนะครับ อืมครับ ถ้ามีโอกาสก็ ลองหาซื้อมาชิมดูนะครับ อร่อยเลย นี่ครับ